สวัสดีครับวันนี้เรามากินข้าวครับ
สวัสดีครับ
นี่กินข้าวตอนเที่ยงครับ
แฟนครับ
ส้มตำครับ
สร้างยันเด้อ FC สร้างยัน
เพื่อนครับเพื่อนรักครับ ไก่ครับไก่ กินข้าวเที่ยงครับทำงานข้าวเที่ยงครับ ตามผมนะครับตามด้วยใครตามผมคอย รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยโควิดครับ3 คน
ถ้าหากสอยอสร้างยันกะ กดแซ่ถ้าถูกใจก็กดใส่ กดไลค์กดแซ่ ถ้าบ่แค่ก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อ
กำลังใจกันครับ
ว้า
หลายพี่น้อง
นำเถอะเนาะ
อยากกินข้าวตอนเที่ยงครับชีวิตประจำวันของเรา
เออเมื่อวาน
ทำงานกินข้าว
นี่มันน่าจะตำแบบนี้แต่ซื้อคนละร้านสะใจดีวะ
ส้มตำไก่ย่างหมูทอด อันนี้ ครับข้าว พี่น้องทาง บ้านใหม่แต่ครับ ทั้งที่ตามผมครับ เนี่ย ข้าวเที่ยงด้วยกัน จากบ้านมาอยู่กรุงครับตอนนี้ สวัสดีที่ติดตามผม ทุกคน
มันมีคนไปอั่นเฮ็ดบานเฮาไง มือนึงไปถอดของกูถิ่มนะ น็อตไงพวกร้านคุณไหม
ช่วงโควิดก็ รักษาสุขภาพ รักษาตัว อย่าให้ โควิดมา ทำเราทำลายเราได้ ผมมาทำงานอยู่ก็ไม่มีครับมี3 คน บ้านหลังใหญ่ครับ ข้าวเหนียวครับวันนี้ เมื่อวานไม่พอ ติบหนึ่ง3 คนเกลี้ยงเลย หมูทอดครับ หมูปิ้งหมูปิ้ง ปิ้ง ส้มตำ ทุกตัวนี่ ลอยครับลอย ลอย อย่าบองครับอย่าบอง อย่าบอง
อาหารแซ่บๆหนูเนาะ
อร่อย ก็คลิปนี้ก็
ว่า
กินข้าวครับไม่มีอะไรมาก ก็ใครที่ติดตามก็ขอให้
มันจำตะนำโอ้โหว่า
ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง ขอบคุณครับที่รับชมผมสวัสดีครับกินข้าวครับ